สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพูดถึงวิธีการหาแร่ Iridium นะครับ ก็คือแร่ไอ้นี้แหละครับ ก็วิธีการนะครับ แร่นี้จะปรากฏเยอะโคตรๆนะครับ ในเหมืองทะเลทรายนะครับ ก็คือนั่งรถบัสมาเสียค่าเดินทาง 500G นะครับ เพื่อมาเหมืองนี้นะครับ แล้วก็เหมืองพอเรานั่งรถบัสเสร็จใช่ไหมครับ เหมืองจะอยู่มุมซ้ายบนสุดนะครับ โอเค แล้วก็วิธีการที่จะหาแร่อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ผมกดจุดไว้ก่อน ก็คือให้เราทำการ craft ระเบิดนะครับ bomb นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ skill craft ระเบิด skill อะไรวะ เดี๋ยวเรียกไม่ถูก skill mining นะครับ ถึงเลเวล 9 นะครับ ก็สามารถ craft mega bomb นะครับ ก็แนะนำนะครับ craft ให้เยอะๆเลยนะ แต่ของผม craft ได้แค่ bomb อย่างเดียว ผมก็เลยเอา bomb มา หลังจากนั้นเราก็ให้เตรียมกาแฟนะครับ แล้วก็ของกินที่คิดว่าเพิ่มเลือดเยอะโคตรๆนะครับ อันนี้ผมก็เอาสลัดติดมานะครับ แต่ที่จริงมันมีของเยอะกว่านี้แต่ลืมเอามาครับ แล้วก็อาจจะกินของเพิ่มโชคไปก็ได้ครับ ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีนะครับ ก็มันจะเพิ่มโอกาสหาแร่ Iridium นะครับ แร่ Iridium เจอตรงไหนนะครับ ก็คือในเหมืองนี้ยิ่งเราอยู่ชั้นยิ่งลึกนะครับ เราก็จะเจอมันเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างของผมนี่ผมลงมาชั้น 75 ก็อาศัยระเบิดลงลูกเดียวครับ ก็ระเบิดอย่างเดียวเลยครับ ก็พยายามวางระเบิดให้เรื่อยทั่วๆนะครับ ก็พอเจอทางลงก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างของผม อันนี้ก็เป็นลักษณะของแร่ Iridium นะครับ ถ้าเราเจอเราก็ไปบอมแม่งเลยนะครับ บอมทิ้งแม่ง เนี่ยครับ ก็จะตกแร่ Iridium นะครับ ก็ตกเรื่อยๆครับ ยิ่งลึกยิ่งเยอะ ผมก็เดินบอมของผมตามภาษาของผมเนี่ยครับ พอเจอทางลง เราเจอทางลงเราก็บอมครับ ก็วิธีการไม่มีอะไรมากนะครับ ยิ่งลึกยิ่งไอ้เหี้ย ยิ่งลึกยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งลึกยิ่งเยอะ ก็ตามนี้ครับ โอเค หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ